เจเลยไง
เข้ามาแต่งนี้กูกูก็ไม่ได้เชิญ
เปิดเลข
ลืมว่ะลืม
เราสุ่มเลขห้องมา
อ๋อค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เดี๋ยวทีละคำถามสิ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
เราเราชื่อไบร์ท
อายุเท่าไหร่คะ
อายุให้เดา
สิบแปด
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
อยู่จังหวัดอะไรคะ
เราอยู่ขอนแก่นนะ
เป็นคนอีสานเหรอคะ
บอแมน ออมกับอันนี้ใครเนี่ยจ๋า
จ้าจ้ากิกี้
เราอยู่จังหวัดไหนครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะ
เอ้าเป็นคนเหนือละเจ้า
แม่นเจ้า
แล้วไม่มีเพื่อนอีกคนเหรอ
มีอีกคนนึงค่ะแต่ว่ามันไม่อ่อนมันไปอยู่กับแฟน
อ้าวนี่ไง สวัสดีสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ตัวชื่ออะหยังอะ
เขียนไว้อยู่ครับเขียนไว้อยู่ครับ
เอ้า ตัวประตอบเปิ้ลนะ อันนี้นายนายเพื่อนสองคนนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะเขาเป็นเพื่อนในเกม
อ๋อก็นั่นแหละก็เพื่อนในเกมแล้วก็เชิญกันมา
แม่นครับแม่น
แมนครับเอาคนอีสานตัวนี้
แม่นครับ
โอ้คนอีสานก็บบอกเนาะ เจ้าจังหวัดใดนี่
โคราชครับอยู่โคราชนี่
โคราชโอ้ยค่อยขอนแก่น
ว้า
ใกล้ๆกัน
ไอ้พูด
เอาสองสองคนนี้เชิญมาแล้วไม่คุยกันเลย
แม่มันมาค่ะ
อันอันนี้คือเขาเชิญนายหรือนายขอเข้ากลุ่มเนี่ย
ขอเข้ากลุ่มครับ
อ๋อขอเข้ากลุ่ม แล้วเขาก็เงียบเลยเนี่ยสองคนนะ
ดูไม่รู้จะพูดอะไร
หนูหนูอันนี้เสียงใครน่ะ
เสียงหัวแดงค่ะ
เสียงจ๋าเหรอ
ไอ้อายุเท่าไหร่นี่
อายุสิบแปด
โอ้
เดี๋ยวออมออมไปไหนเนี่ยน้องออม
ออมบอกว่ารอแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวรอรอออมก่อนนะ เอ้าเพื่อนไปไหนเนี่ย
ใช่ เพื่อนน่าจะรำคาญเราแล้วเพื่อนเลยออก
รอน้องออมก่อนรอรอน้องออมพูดยังไง
รอออมก่อน
รอนานรอนานพูดยังไง
เมินขนาด
เมินขนาดนี่เออเมินคือนานเหรอหรือยังไง
เมินคือนานค่ะ
ฮัลโหลได้ยินว่าจ้า
ได้ยินเจ้าเสียงเสียงหน้าฮักขนาด
ร้อย เหนือ
รอตั้งเมินนะเจ้า
จริงๆผู้ชายพูดครับก็ได้นะพี่
ไม่ค่อยถนัดทำอ๋อมันเป็นของผู้หญิงเหรอเจ้าเนี่ย
ใช่ค่ะเจ้ามันก็หมายความว่าค่ะ
รอรอเมินขนาดครับเอ้ยมันดูแปลกๆว่ะ มีมีเพลงมีเพลงเหนือมาแนะนำเปิ้ล กับเจ้า
มันมีเจ้าเข้ามาก้อยฟังเจ้าฟังแค่เพลงอีสาน
เอา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะพี่พี่บอกว่าพี่ลืมซักผ้าพี่ไปซักผ้ายังคะ
เอ้าถึงผ้าจะไม่ได้ซักแต่ความรักก็มีให้เธอ
พี่โดตอริกาลีดาตาคิวะ
แบบว่าเจอพวกเธอสองคนนี่อยากไปบอกแม่เลย
บอกแม่ว่า
อยากบอกแม่ว่า
ผมดันบังเอิญเจอแม่บังออนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคอยไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอเธอแค่เท่านั้น
เอามันไป
ไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่น นอนหรือยัง ดึกแล้วเธอฟังเพลงไหมเธอ ร้องให้ฟังอย่าลืมนะเธอ คำสัญญายังรอที่เดิมตรงไรนาแม่ดอกชบาฉันไม่มีใครหรอกนะบางทีอาจมีเพ้อไปแต่ว่าฉันไม่ได้เจตนาฝากคำลงไปปากกาฉันนั้นขอสัญญาว่าตอนนี้มีเพียงแค่เธอแค่เธอคนเดียว
เพราะไหมร้องเพลงให้ฟัง
เพราะ
มึงกูเราเจอดาวติ๊กต็อก
จริง พอจนอัดจอไว้อะทำไมล่ะ
เฮ้ยมาอัดได้ไง
อัดได้สิ
โอ้ยเขินนะ
มันเอ็นเจอแม่บังออนหรือเมื่อนางเอกละคร
อ๋อ
มีคนติดหูมีคนติดหู
มึงหุบปากไปเถอะพี่เขาไม่ร้องพอกว่าเยอะมึงหุบปากไปเถอะ
บูลลี่กู
<laughs> บูลลี่เพื่อน
จำไว้เลย
รู้ไหมทำไมเราต้องมาร้องเพลงให้ฟัง
ทำไม
ทำไมเพราะเราถ่ายติ๊กต็อก
เพราะแค่
แค่อยากให้เพลงของฉัน นั้นทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตาลองสักครั้ง ก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหน ปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า แล้วก็จะรู้ว่าฉัน นั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอโอ้
จบแล้วใช่ไหม
ยังไม่จบมั้ง
เอา
อ๋อจบแล้วจบแล้วครับจบแล้ว
แล้วเราเพลงเมื่อกี้พี่บอกใครคะ
บอกน้องออมไง
แล้วน้องจ้าไม่บอกเหรอคะ
อ่ะอ๋อบอกทั้งสองโอเค
ไม่บอกหนูเลยพี่เดี๋ยวหนูจะเป็นบ้านหนังกูเดี๋ยวแค่นี้หนูก็บ้าพอแล้ว
บอกจานั่นแหละ
นั่น
มึงอย่าเสียงดังเดี๋ยวไม่อยากตื่นนะจ้า กูว่าพี่เขาต้องเป็นดาวติ๊กต็อก
แน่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 
เพราะไหมตอบก่อนสิไม่ชมกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็หาเจอแหละคนที่อัดคลิปไปแล้วอะ
<laughs> อะไรวะ ร้องเสร็จคือแบบไม่มีใครชมอะไรเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ยขอบคุณมากสำหรับเสียงตบมือ อ่าเดี๋ยวให้ TikTok นะ อ่าไปติดตามด้วย
โอเค
พี่ไปก่อนนะ
โอเค
สวัสดีครับ
วิ
อันนี้อันนี้เพื่อนกันหมดปะเนี่ยสามคนน่ะ
ใช่ครับ
ไม่เก่งมึงคุ้นไหนเนี่ย
เฮ้ย
คิดว่าพี่เอ
ไม่ไม่ใช่พี่เอกจำผิดละ
อะไรวะ
พี่พี่เอกเขาต้องพูดเอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
นี่พี่ซีไม่รู้
เดี๋ยวอายุเท่าไหร่กันเนี่ยอายุเท่าไหร่กัน
ไม่ใช่เลยมึงใช่เลย
ตอบก่อนเด้
อายุสิบขวบครับ
สิบขวบโอ้ไม่น่าใช่หรอก ไม่เกินสิบห้าหรอกพวกเนี้ย
ใช่ใช่เหรอ
นายไข่ต้มชื่ออะไร
ต้ม
ไม่เธอไม่ได้ชื่อไข่ต้มแน่นอน ไม่ไม่ตอบเราไปนะ
ชื่อชื่อสีค่ะ
ได้
จริงๆนะเนี่ย
สี่
สี
เอาชื่อจริงดีกว่าชื่อจริง
ชื่อโอ้ยไม่เอาไม่เอาชื่อจริงไม่ได้
อันเอาชื่อเล่น
ที่สี่ไงสอเสือสระอีอ่ะ
สองสื่อสระอีชื่อสิ
แล้วสามสามคนนี้ใครมีแฟนละ
ไม่มีใครมีเลยไม่มีใครเอาด้วย
ไม่มีใครมีสักคน
มีแฟนแล้วค่ะมีแฟน
โสด อ่าอันนี้เสียงใครมีแฟนแล้วอ่ะ
ต้มค่ะมีแฟนแล้ว
อยู่จังหวัดไหนกันครับ
สระบุรีครับ
ครับ
เออเดียว
ใครบังคับครับทำเสียงเข้มทำไมอยากเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่
ใช่ครับ อยากมี
อืมชัด
เรามี
อยากมีไอ้นั่นแหละครับ
อยากมีอะไรอยากมีอะไร
อยากมีผมผมสั้นๆนะ
อ๋อ มีผมสั้นผมสั้นเราจะยาวพอมัดใจใครล่ะนี่
ผมยาวแล้วมัดใจใครไม่ได้เลยครับ
ใช่เพราะว่ารู้ว่าผมยาวก็ต้องตัดผมรู้ว่าเราไม่เหมาะสมก็ต้องตัดใจ
โอ้ย สังคม
อย่าร้องอย่าร้อง แล้วสามคนนี้ใครใครร้องเพลงเพราะ
โอ้สภาพเสียงแต่ละคนสี่ละเพาะ
อย่าถามอย่าถามเอ้ยเสียงเพราะเสียงเพราะเสียง
เร็วๆสิร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ได้
เร็วๆสิสิร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
ตามสัญญา เดี๋ยวกูมาแป๊บหนึ่ง
นุ่นร้องเพลงหน่อยนุ่น
ไม่ไม่เราไม่เป็น
สี่ไปไหน
Two hours later.
นี่สี่มาแล้ว สี่มาร้องเพลงเราฟัง
รอเป็นสิบปีแล้ว
พี่ถ้าพี่ยังรอเจ็ดปีได้เลย อืมจะร้องเพลงอะไรไม่ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวหายไปไปทำอะไร
ขอโทษได้ไหมล่ะ
อ๋อโอเคได้ได้ถ้าเป็นสี่พี่ไม่ว่าหรอก
มึงกูเขินเสียงตัวเองว่ะ
อะไรสี่เขินเหรอ
เออสี่
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟังก่อนจะได้ไม่เขิน
ไอขี
เอาไหม
จะอาชีไว้อาชีไว้ที่เขาจะร้องแล้ว
<coughs> ตั้งใจฟังนะ
ไอ
อืม
เพลงตั้งใจฟังเหรอ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่เน่ไม่มีเงินทอง
เซล
มาลองรับความลำบาก หายเขินยังรีบร้องเร็ว
โอ้ย
ๆยังไม่หายเขินอีกอ่ะให้พี่ร้องต่อใช่ไหม
เออ
อย่าบอกว่าเธอเสียใจ
ที่เขาเปิดคลิป
คนที่เสียใจวันนี้ต้องเป็นฉัน
ใช่นะ
อย่าเสียเวลาฟูมฟายแทนกัน
เฮ้ย
เธอยังมีเขารออยู่ คนที่ต้องเสียใจถึงเมื่อไรก็ไม่รู้
ใช่ที่เขาหรอก
อุ๊ย
คือฉันไม่ใช่เธอ
เขินเลยอ่ะ
เออชอบชอบสีชอบกินสีนี้ป่า
เอาพี่คนนั้นกลับมา
อะไร
นี่ไงกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เป็นไงชอบเปล่า
ชอบ
อุ้ยเพราะมากเลยพี่เพราะมากเพราะมาก
ชอบมากเลยพี่พอมากพอเวอร์
ชอบเพลงหรือว่าชอบคนร้อง
ชอบชอบเพลง
โอเค เอาเอาเพลงอีสานไหม
ได้
เอาเพลงอีสานเด้อเอาบ่
เอา เอา
เอาเอาเอาเพลงอย่างก็ห้องมาเถอะ
ปีศาจร้ายก็มีหัวใจ หากเป็นคือกัน แต่มีบางเรื่องเฮาอยากสิถามว่าเป็นอิหยัง
สวยค่ะ
เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชาย ทั้งที่อสูรกายก็ฮักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้นเฮาแพ้เขาหม้องใด อสูรกายโหดร้ายตนนี้ ถ้าเบิ่งดีๆมันก็มีเด้อหัวใจ อกหักยามใด มันก็มีเด้อน้ำตา
ปรบมือปรบมือ
เนี่ยเราเป็นเหรอ
เจ็บคอว่ะ
เดี๋ยวคอพี่ก็กินน้ำก่อนนะ
เพลงข้างรัก ช่วงนี้
เพลงข้างรัก
แค่คุณยิ้มมา สบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ ทำไมไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ
พี่ร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ
ตอนไปไหนไม่ได้แล้ว
ข้างรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้ว แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไป แค่คุณยิ้มทีไร
โย
ก็หวั่นไหวทุกที
โยโยโย
ใจไม่ค่อยดี
โย โยโย
โย
หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
เวลีกูด นี่เดี๋ยวหนูร้องเพลงให้ฟังละ
เฮ้ย
เพลงเมื่อกี้แหละ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ห้ามขำนะ พวกมึงห้ามขำด้วย
โอเคไม่ขำ โอเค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 ผมทำเสียงแมนๆโอเคไม่ขำไม่ขำ
ไม่อันนี้ test เสียงก่อน
โอเคเรามาเรามา เอากระโถนเอากระโถนเลยเพื่อน
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย จะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไร แล้วเราตอบไม่ได้แล้ว
เอากำลังฟังสี่ร้องเพลงเลยเนี่ย อ่าอันนี้มันแฟนตัวยงนะ
เออหนูผิดเพลงเองละขอโทษ
อ่าร้องให้จบไหนๆก็มาละ
จะทำอย่างไรให้เธอได้เข้าไปใกล้กับเธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่คือฉันรักเธอ หนูจำไม่ได้แล้ว
ตกเป็นแฟน
แล้วพี่ก็ร้องต่อดิ
สภาพ ที่เราร้องต่อดิ
ตกเป็นแฟนเธอยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
กับข้าวเลยนะครับกับข้าว
ไปไปนอนดีกว่า
อ่ะ
อ้าว
โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ